สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ ปล่อยต่องวดเลยนะคะ แอดเสียดายที่แอดไปตัดสินใจตัดสองออกจากตารางนะคะ ไม่งั้นวินสามตัวแตกเลย แอดก็พลาดสามตัวนะคะทุกคน ข่อยบ่เอาแล้วเลขดับข่อยบ่มีแล้วเด้อลาวพัฒนาเลขดับ หรืออยากมีอยู่บ่คะข่อยบ่เอาแล้ว <laughs> อุ้ยแต่ว่าสามสองมีใครได้ไหมนะคะ ผลหวยนะคะสามแปดแปดเก้าสามสองนะคะ เสียดายนะคะเก้าสามหนึ่งเราเนาะเก้าสามหนึ่งมันออกเก้าสามสองทุกคนมันมาแล้วสามสองมีใครได้ไหมคะสามสองแอดถูกนะคะแอดถูกเพราะว่าแอดรูดหนึ่งกับสามนะคะแล้วก็เลขรถเนาะสามสองเสียดายค่ะวินตารางนะคะทุกคนแอดไปตัดสองทิ้ง <laughs> ไม่งั้นแตกสามตัวเลยนะคะโอ้ยแอดบอกเอาแล้วเด้อเลขดับ ดับเองจริงๆด้วยค่ะไม่งั้นถูกสามตัวเลยนะคะเสียดายมากค่ะแม่งเสือกไปเชื่อเลขดับ <laughs> โอ้ยเซ็งค่ะว่าสันแอดถือสามตัวเลยเก้าสามสองสวยมากหามึงเอ้ยสองแทนที่สิไปสองข้างหน้าพุ่นเนาะแล้วเอาเก้าสามสามมาไว้ตรงนี้เนาะทุกคนเนาะเฮ้ยเอ้ามีใครได้ไหมคะแอดปล่อยต่องวดเลยนะคะทุกคนร้อนวิชานะคะร้อนวิชาเดี๋ยวเจอกันในไลฟ์สดนะคะแปดเก้าของหลานแอดไม่รู้ว่าใครได้เอาตัวเน้นนางไหมคะหรือจะเอาแค่เก้าศูนย์นะคะอุ้ยนางบอกว่าไม่มีหามไม่มีเบิ้ลเฮ้ยจริงเฮ้ยไม่หามไม่เบิ้ลมาเลขรถแอดเลยนะคะเลขฝันเนาะว่าโบเมน เอฟ ซี เพิ่นรวยอยู่บ่เดี๋ยวเจอกันในไลฟ์สดอีกรอบนึงนะคะแอดจะลงเลขหลานให้เลยนะคะเผื่อมันไปโผล่หวยไทยนะคะเลขของหลานนะคะทุกคนเพราะวันนี้แปดเก้าก็มาค่ะแอดก็อุ้ยแปดแปดเก้าเกือบแตกสามตัวของนางนะคะแปดแปดเก้านะคะทุกคนเกือบแตกสามตัวอุ้ยนางบอกว่าไม่มีหามีเบิ้ลเดี๋ยวแอดจะเอาสูตรหวยฮานอยของหลานของของนางนี่แหละค่ะเพราะว่าเผื่อมันจะได้ดูแนวทางว่ามันมีเบิ้ลมีหามไหมนะคะสำหรับหวยไทยนะคะทุกคนมันก็ใช้สูตรเดียวกันหมดนี่แหละค่ะหวยนะคะอ่ามาแล้วนะคะทุกคนแอดปล่อยตัวต่องวดเลยนะคะเลขวิ่งรูดนะคะแอดวิ่งรูดหนึ่งสามนะคะโอ้ยเลขรถมาแล้วนะคะสามสองไม่รู้ใครได้เจอกันในไลฟ์สดนะคะทุกคนเดี๋ยวรีบปล่อยเลยนะคะแอดขอไม่เอาเลขดับแล้วนะคะทุกคนเพราะว่าแอดดันไปตัดสองออกจากตารางนะคะแอดก็เลยพลาดสามตัวนะคะไม่งั้นได้วินในตารางเลยค่ะไม่ศูนย์เจ้าของค่ะแค่ว่าหามันเกือบถึกสามตัวด้วยว่าแล้วว่าแล้วเลขลาวพัฒนาในฝันน่ะมันได้ทองได้อีหยังเนาะมันมันเข้านะคะทุกคนในแต่มันต้องมันมาเสียตรงคนตายนี่แหละเนาะสามสอง มาหวยไทยให้แอดหน่อยเถอะสามสองพรุ่งนี้นะคะ ทุกคนเลขดับแอดพักก่อนนะคะ เพราะว่าแอดดันไปตัดออกนะคะ โอ้ น่าเสียดายเนาะ ไปตัดในตารางออกไม่งั้นแอดได้สามตัวเลยนะคะ วินในตารางเก้าสามสองเสียดายมากค่ะ มาดูนะคะของงวดวันที่สองใช่ไหมคะ วันที่สองนะคะ วันที่สอง วันที่สองเดือนสองเนาะ เดือนใหม่แล้วนะคะ ให้ไปที่ห้าสี่นะคะ ให้ไปที่ห้าสี่นะคะ เดินยาวไปเลยนะคะ โอ้ย เลขดับนี่ข่อยศูนย์ค่ะ ข่อยพักเด้อ ข่อยบ่เอาแล้วเลขดับ <laughs> เสือกเอาไปตัดถิ่มในตาราง <laughs> เสียดาย ข้าสันข่อยถือสามตัวเลยบักห่า ตัวกันวะนี่ ดีนะ ทั้งรูดทั้งเลขรถนะคะ ต้องมีคนได้แล้วค่ะ สามสอง เพราะว่าเป็นเลขที่ทั้งแอดตามแล้วก็เน้นนะคะ แล้วแอดก็บอกอยู่ว่ายางเลขรถแอดมันรั่วทุกคน ยางเลขรถแอดมันรั่ว ไม่รู้ว่าได้กันไหมนะคะ แต่ถ้าใครอยากได้เลขดับเม้นถามเลยนะคะ เม้นถามเดี๋ยวแอดจะบอกให้นะคะ แต่ว่าส่วนตัวแอดแอดไม่เอาแล้วค่ะ แอดทิ้งแล้วค่ะ สูตรเลขดับลาวพัฒนานะคะ หรือถ้าอยากได้ก็บอกได้ค่ะ เดี๋ยวทำให้นะคะ ส่วนตัวข่อยข่อยบ่สนใจแล้วบาดนี้ หามันเลย แทนที่สิถือสามตัวเก้าสามสอง เสือกไปตัดสองถิ่ม เอาไปเจอกันในไลฟ์สดนะคะทุกคน เดี๋ยวรอเอาเลขหวย หวยเนี่ยเลขของนางนี่แหละค่ะ เผื่อว่า สูตรของนางมัน มันไปได้ทุกหวยทุกคน มันไม่ใช่เฉพาะสูตรฮานอยค่ะ มันไม่ใช่เฉพาะสูตรฮานอยค่ะทุกคน มันก็เลย แอดก็เลยอยากให้ให้นางคิดให้แล้วนะคะ ให้หลานแอดคิดให้แล้วนะคะ ทุกคน ให้หลานแอดคิดให้แล้ว เผื่อว่ามันไปออกเลขไทยนะคะ เราจะได้มีแนวทางดูเลขไทยเนาะ เอ้า สำหรับคลิปนี้แอดลาไปก่อนเด้อ ไปเจอกันที่ไลฟ์สดนะคะ อย่าเพิ่งนอนกันนะทุกคน เผื่อหวยนางไปแค่แลดหวยไทยค่ะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ ใครที่ได้ดีใจด้วยค่ะ ก็ขอให้เดินยาวไปนะคะ เลขดับแอดพักก่อนนะคะ หามันนี่จะของดับอีหลีค่ะ แทนที่สิถือสามตัว โอ้ย ศูนย์ค่ะ หามึงเอ้ยเนาะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ